ประทับหลักเอารางวัลไปให้น้องเขาเลย
ไม่ต้องมาค่ะ
เอารางวัล
เราก็
ไม่
น้ำใจน้ำใจ
จะเป็นน้ำใจ
เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูลงไปรับเองก็ได้
แรงมากผู้หญิงคนนี้ ยิ้มแฉ่งมาเลยนะคะเนี่ย
เมื่อกี้ยิ้มให้ประหลัดใช่ไหมแต่ไม่ยิ้ม
ขอเป็นทีละใบนะคะ
ทีละใบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้กระเป๋าตังค์อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ๋อไม่ต้องค่ะ
เอามือหยิบเลย
ไม่ค่ะ
เอาจะเก็บไว้ตรงไหน
ยื่นมาทีละใบนะคะเดี๋ยวน้องจะทำให้คุณพี่ไม่ต้องกังวลใจนะคะเดี๋ยวน้องจัดการเองค่ะโอเคนะคะ
โอ้ยท่านเล่นแบบนี้นะมาอีกเรื่อยๆ เอามาอีกมึงเชื่อกู
เดี๋ยวนะคะ
ทีนี้ โอ้ย เดี๋ยวเขามาเองเดี๋ยวเขามาเอง
คุณหญิงใจเย็นสิ
โอ้ยอีก 3,000 ที่ฟาดหน้ากูแน่เลย เอาให้รางวัลเขาไหม
ให้ไหมคะโอเคค่ะ
ให้อีกครับ
พอดีไหมคะ
เอายื่นให้เขาเลย
ขยับอีกไหมคะอีกเนาะโอเค
เป็นไงไอ้ตั๊ก
อีกไหมคะ
เจอคนจริงเลย
คุณพี่
เอาใจ
โอเคเนาะ
แป๊บนึงนะดูไป 2,000 ขอมีส่วนร่วมด้วย